มั่นใจด้วยค่ะว่าได้ของแท้แน่นอน 100% ค่ะ เคล็ดลับในการติดฟิล์มนะคะ ให้จำว่ามี 4 step เท่านั้นนะคะ หรือว่า 4 ขั้นตอน พร้อมเทคนิคการติดฟิล์มนะคะ ที่สามารถติดได้ง่ายขึ้น สวัสดีค่ะ คลิปนี้คือคลิป Unbox ค่ะ สั่งฟิล์มมาติดเองที่บ้าน พร้อมเทคนิคการติดฟิล์มนะคะ ที่สามารถติดได้ง่ายขึ้น เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะว่าวิธีการสั่งซื้อออนไลน์ การติดฟิล์มนะคะ จะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในการสั่งฟิล์มกระจกกันรอยมือถือนะคะ ปกติแพรจะสั่งผ่านเว็บไซต์โดยตรงเลยที่ www.focusshield.com นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าถูกมาก อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มั่นใจด้วยค่ะว่าได้ของแท้แน่นอน 100% ค่ะ อันดับแรกเลย ให้เราเข้าไปที่ www.focusshield.com ได้เลยนะคะแล้วก็จะเจอกับสินค้าแนะนำสินค้าขายดีนะคะ วิธีการติดฟิล์ม รวมถึงสาขาที่ตั้งของ Focus Shop ด้วยค่ะ ตรงสินค้าขายดีก็คือลดเยอะมาก พอเราจะสั่งนะคะเราก็กดปุ่ม 3 แถบได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าร้านค้าออนไลน์นะคะ อันแรกเลย ก็จะโชว์ขึ้นว่ามีอะไรบ้างนะ ก็คือจะมีฟิล์มสมาร์ทโฟน iPad นะคะ แท็บเล็ต สมาร์ทวอทช์เรียกว่ามีหลายอย่างมากกว่าสมาร์ทโฟนนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ค่ะ ยี่ห้อของเราที่เราใช้มีครบทุกแบรนด์ค่ะ ไม่ใช่แค่ iPhone เท่านั้นนะคะ Android ก็มีค่ะ และตามด้วยเลือกรุ่นนะคะ ก็จะโชว์ชนิดของฟิล์มขึ้นมานะคะ มีให้เลือกหลายแบบอีกเช่นเคยค่ะ มีทั้งแบบใสนะคะ แบบด้าน ถนอมสายตาหรือ privacy ส่วนตัวก็มีนะคะ แกะออกก็จะไม่ทิ้งคราบกาวด้วยค่ะ เลือกเสร็จนะคะ ก็กดหยิบใส่ตะกร้านะคะ และกดดูตะกร้าสินค้าค่ะจังหวะนี้ใครมีโค้ดนะคะ รีบใส่เข้าไปเลยค่ะและอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการเช็คสถานะค่ะ อย่างเวลาเราสั่งไป 1-2 วันใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าสินค้าอยู่ในคลัง หรือว่ากำลังขนส่งค่ะ อยากรู้ก็ทำการโดยแตะปุ่มรูปรถนะคะ มุมขวาบนค่ะ แล้วก็กรอกเบอร์เราเข้าไป ก็จะแจ้งสถานะขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้ชิง และนี่นะคะเราก็ได้ฟิล์มกระจกกันรอยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญคือไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกเพราะใส่ซองกันกระแทกให้มาด้วยอ่ะ ใบรับประกันมาให้ด้วยอ๋อและใบนี้นะคะ เป็นการแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ควรอ่านก่อนแกะกล่องสินค้าอ๋อแล้วเขาก็บอกนะคะว่าสินค้าที่มีประกันสามารถสแกน QR code ภายในกล่องนะคะ เพื่อลงทะเบียนรับประกันได้ค่ะเคล็ดลับในการติดฟิล์มนะคะ ให้จำว่ามี 4 step เท่านั้นนะคะ หรือว่า 4 ขั้นตอน คือมีเช็ค 2 คือเช็ดนะคะ 3 คือติดและสุดท้ายนะคะ 4 คือการตรวจค่ะ
อันดับแรกนะคะคือการเช็คของตรวจสอบว่าฟิล์มกระจกกันรอยและอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ 100% เลยไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยฉีกนะคะแล้วก็มาแกะของกันเลยนะคะเริ่มเลย แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยก็คือเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ อันที่ 2 ก็จะเป็นสติกเกอร์เก็บฝุ่นนะคะ รวมถึงกับ cleaning wipe ที่เอามาให้เช็ดด้วยเหมือนกันค่ะ step ถัดมาคือการทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงเก็บฝุ่นด้วยแรกเลยคือใช้นี่เลยค่ะ เป็น cleaning wipe นะคะสำหรับเช็ดหน้าจอออกให้หมด เช็ดหน้าจอนะคะ เช็ด cleaning wipe เรียบร้อยแล้วก็จะใช้สติกเกอร์เก็บฝุ่นนะคะ มาช่วยเก็บฝุ่นให้อีกที ขั้นตอนที่ 3 คือการติดฟิล์มนะคะ แล้วเราก็ลอกแผ่นอะคริลิกออกก่อนนะคะ โดยเราจะทำการเล็งซ้ายขวานะคะ ให้ตรง ก็แผ่นก็จะค่อยๆซึมไป เห็นว่ามีฟองอากาศอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ในการช่วยไล่ฟองอากาศออก ถูตามไปนะคะ กรีดรีดออกไปข้างนอก แต่ว่าทุกคนคะตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันมีแบบว่า ฟองอากาศตัวนี้คือเป็นฝุ่นนะคะ เราก็สามารถเอาสติกเกอร์เก็บฝุ่นเอาออกได้ค่ะ โดยการที่เราจะยกฟิล์มที่ใกล้ที่สุดนะคะ เคล็ดลับอีกอันหนึ่งก็คือใช้นี่เลยค่ะ เป็นปัดก็ได้นะคะ มาช่วยแบบว่าลูบฟองอากาศ เพราะว่าแพรทำทีไรแพรรู้สึกว่ามันเห็นผล นี่เลยค่ะ บอกแล้วว่าไม่ยากเห็นไหม ถ้าทำครั้งแรกผ่านไปได้ ครั้ง 2 ครั้ง 3 คือแบบลูกปื๊ดลูกปื๊ดลูกปื๊ดก่อนลากันไปวันนี้นะคะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1 Subscribe นะคะ วันนี้อะไรวะต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย